สวัสดีครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูแนวทางการ ปลดล็อกนะครับ ตัว บัญชี Gmail นะครับ หรือว่ารหัสล็อก 2 ชั้นนะครับ หลังจากเรา wipe Data เอารหัสออกนะครับ แนวทางนี้นะครับก็ สามารถนำไปใช้กับเครื่อง OPPO รุ่นใหม่ๆ หรือว่า Realme รุ่นใหม่ๆ ได้เลยนะครับผมโอเคครับ เราก็เลือกภาษาอะไรตามปกตินะครับ เลือกภาษาเลือกโซนภูมิภาคนะครับ ใครจะเลือกภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ จนหน้ามันขึ้นให้รูปกด next อย่างนี้ก็กด next ไปนะครับ แล้วก็กด next ก่อนไปรับชมนะครับ รบกวนกดไลค์คลิปนี้1คลิปกับกดติดตามหน่อยนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะนำ เสนอแนวทางการทำคลิปแนวทางการปลดล็อกตัวนี้ขึ้นมา ให้หลาย ๆ คลิปนะครับโอเคแนวทางนี้นะครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับ สามารถใช้ได้หลายรุ่นโอเค พอเรากด next ต่อ Wi-Fi อะไรเรียบร้อยขึ้นมานะครับ จริงๆอ่ะรหัสเราได้ทำการ format data ที่หน้า recovery เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ด้วยมันเป็น Android เวอร์ชันใหม่ๆนะครับ มันจะมีการเรียกถามรหัสแบบนี้แหละนะครับ หรือถ้าเราไม่รู้รหัสนะครับ มันก็จะมี ให้เราใส่บัญชี Gmail แทนนะครับ อย่างนี้ถ้าใครใส่บัญชี Gmail ได้นะครับ กดกากบาทออก มันก็จะเด้งไปหน้าให้เราใส่บัญชี Gmail นะครับ บัญชีตัวนี้นะครับ มันจะเป็นบัญชีที่เราใส่โหลดแอปนะครับ Play Store ก่อนเราล้างเครื่องนะครับ จะต้องเป็นบัญชีตัวนั้นเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่สมัครตัวใหม่แล้วเอามาใส่อย่างนี้มันไม่ได้นะครับ ตัวนี้คือหน้าลืม Gmail หรือลืมรหัสนั่นเองนะครับ โอเคเราจะไปดูแนวทางการปลดเลยนะครับ <coughs> กดย้อนกลับมา แนวทางนี้นะครับ ณ วันนี้มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ในอนาคตเราก็ต้องลองไปใช้กันดูนะครับ ว่ามันยังคงจะใช้ได้ไหมนะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นวิวใหม่ๆ เราก็ต้องใช้วิธีใหม่ประยุกต์พลิกแพลงปลดกันไปนะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับ วิธีนี้ยังใช้ได้นะครับโอเค ผมก็จะถอดเข็มจิ้มซิมออกมานะครับ ปรับเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ มันจะได้เมนูเหมือนผม ปรับเป็นภาษาอังกฤษตัวไฟล์ไว้ ทีนี้นะครับให้เราไปตั้งรหัสซิมพินล็อกมานะครับ ตั้งซิมพินนึกภาพออกครับซิมตัวนี้นะครับ ก็เป็นซิมธรรมดาแหละนะครับ จะใช้ค่ายในอะไรก็ได้นะครับ จะใช้ซิมค่ายอะไรก็ได้ ไปตั้งนะครับ อย่างนี้ ให้เรานะครับ เอาซิมไปใส่โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งแล้วไปตั้งซิมพินล็อกนะครับ มันจะเป็นพิน PIN นะครับ เป็นพินตัวนั้น นะครับผม ตั้งซิมพินล็อกนั่นเองนะครับ น่าจะพอเข้าใจอยู่นะครับ ถ้าท่านไหนไม่เข้าใจก็ลองดูในช่องผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเสริมแนวทางการตั้งซิมพินล็อกนะครับ เหมือนกับเราที่ปลดรหัสปลด Gmail ใน Samsung A10 ยุคแรกๆครับ ที่ไปตั้งซิมพินล็อกก็ทำแบบนั้นเลยนะครับ ไปตั้งซิมพินล็อกให้ซิมมีรหัส อยู่ในนี้นะครับ ประมาณนี้นะ นึกภาพตามนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ลองดูคลิปสักหนึ่งรอบถึง2รอบนะครับ แล้วทำความเข้าใจดูนะครับ แล้วลองปลดดู โอเค ผมจะใส่ซิมเข้าไปอย่างนี้นะครับ เปิดหน้าจอขึ้นมาก่อน ใส่ซิมเข้าไปอย่างนี้ แล้วตัวเครื่องจะมีการเรียกถามรหัสอย่างนี้นะครับ มันก็คือรหัสพินซิมที่เราตั้งมาแหละนะครับ แต่เราจะไม่ใส่นะครับ หรือเราจะไม่ปล่อยให้หน้าจอดับ เราจะจิ้มซิมออกมาอย่างนี้ครับ จิ้มออกมาอย่างนี้ครับ แล้วมันจะมี pop-up ขาวๆเด้งออกมาอย่างนี้นะครับเอาซิมบอกเลย ถ้าเราปล่อยให้หน้าจอดับนะครับ มัน ตัวขาวๆจะหายนะครับ มันจะไม่ติดบั๊กนะครับ ทางที่ดีอย่าปล่อยให้หน้าจอดับนะครับถ้าหน้า จอปิดไปแล้วอย่างนี้หนึ่งรอบนะครับ ปิดไปนี้หนึ่งรอบนะครับ มันจะไม่ติดบั๊ก เราจะต้องใส่ซิมเข้าไปใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ อันนี้สอนละเอียดที่สุดแล้วนะครับ ละเอียดมากเลยนะครับตัวนี้ โอเค ใส่ซิมเข้าไปอีกหนึ่งรอบครับ แล้วก็เอาซิมออก ระหว่างนี้เราก็เลี้ยงจอไว้เลยนะครับ มันจะมี pop-up ขาวๆอย่างนี้มา เอานิ้วโป้แตะแช่เข้าไปไว้ในอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ นิ้วโป้ผมแตะแช่ที่ตัวขาว แล้วมันจะมีปุ่มตั้งค่า สไลด์ลงมานะครับ นี่คือบั๊กนะครับ นี่คือบั๊ก เราจะต้องกดปุ่มนี้ให้ทันนะครับ ขวามือบนสุดตรงนี้นะครับ นิ้วโป้ผมยังแช่ ถ้าผมปล่อยนิ้วโป้ตัวนี้ขึ้นปุ๊บ บั๊กจะหายทันทีนะครับ เราจะต้องเร็วนะ อันนี้ผมสอนแบบละเอียดที่สุดแล้วนะครับ ตามจริงผมจะกดแบบเร็วๆตึกๆก็ได้นะครับ แต่แบบบางคนนะครับ เขาเพิ่งมาทำครั้งแรกหรือว่าเขาไม่ได้แบบเชี่ยวชาญด้านการทำมือถือมาก่อนนะครับ ผมก็จะสอนให้ละเอียดที่สุดนะครับ ให้มันทำได้ทุกคนนะครับผม โอเค ใส่ซิมเข้าไป แตะออกมาปุ๊บ สีขาวเด้งมากดแช่ไว้ปุ๊บอย่างนี้ ต้องจับจังหวะดูนะว่าผมทำยังไงประมาณไหนครับโอเค แล้วต้องกดปุ่มนี้ให้ทัน เอานิ้วแช่อย่างนี้ไปเลย แล้วก็ปล่อยตัวนี้ออก ทันไหม มันจะเด้งมาหน้าตั้งค่านะครับ ทันผมไหม เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบนะครับ ถ้าไม่ทัน ถ้าใครมาหน้านี้ได้แล้วก็รอที่หน้านี้เลยนะ อันนี้ผมจะทำให้ท่านผู้ชมท่านอื่นดูอีกรอบนะครับ โอเค ผมจะย้อนกลับไปที่หน้าเลือกภาษาก่อน ใส่ซิมเข้าไปนะครับ อย่างนี้ มันก็จะติดล็อกถามรหัสพินนะครับ ปกติ เราก็จิ้มเข็มจิ้มซิมออกมา พอจิ้มออกปุ๊บนะครับ มันก็จะไม่ถามรหัส เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ซิม นึกภาพตามนะครับ จิ้มซิมออกปุ๊บ มันจะเด้ง pop-up สีขาวอย่างนี้ อย่างนี้เราต้องรีบกดแช่ไปที่สีขาว นิ้วโป้ผมยังแช่อยู่นะครับ แล้วมันจะมี pop-up เด้งลงมา ประมาณนี้นะครับ นิ้วโป้ผมยังแช่อยู่ ให้เรา เอานิ้วโป้อีกข้างหนึ่งนะครับ แตะแช่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ยกอันนี้ขึ้น ทันไหมคือคุณทำยังไงก็ได้นะครับ ให้มันมาหน้านี้นะครับ ผมทำให้ดูหลายรอบแล้วนะ ลองดู พิจารณาดูนะครับ ผมคิดว่าทำได้ทุกคนนะครับ มันทำไม่ได้ทำยากอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมโอเค พอเรามาหน้าตั้งค่าแล้วนะครับ เลื่อนลงมา หาเมนูตัวนี้นะครับ กดเข้าไปครับ ในอนาคตแบบรูปภาพหรือหน้า UI หน้า OS มันอาจจะเปลี่ยนนะครับ แต่โดยรวมเมนูมันจะเขียนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ประยุกต์พลิกแพลงใช้กันดูนะครับ ประมาณนี้ครับ ผมจะเลือกเมนูนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับ ไปที่เมนูนี้นะครับ Backup and Reset แล้วก็กดไปที่คำว่า Erase or Data Factory ตรงนี้นะครับ Realme ก็เหมือนกันนะ Realme แบบหน้าตาหรือทีม UI เขาอาจจะไม่ใช่แนวนี้นะครับ แต่คำสั่งนะครับเขาจะเขียนเหมือนกันนะครับ แนวทางก็ประมาณนี้เลยนะครับ เลือกไปตัวนี้ Erase or Data Factory Reset นะครับ กดเข้าไป มันก็จะมีหลากหลายเมนูเลยนะครับ ให้เรานะครับ กด Erase ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็กดอันนี้ครับ แล้วมันก็จะ ให้เราติ๊ก Erase Data อีกหนึ่งรอบนะครับ อันนี้มันเป็นบั๊กนะครับ ถ้าเรา Erase ได้แบบนี้นะครับ มันจะไม่ถาม Gmail นะครับ มันจะไม่ถามรหัส เพราะว่าเรา Erase ผ่านในตัวเครื่องเขาเองนะครับ นึกภาพตามนะครับ ซิมตัวนี้มันก็เป็นซิมที่เราไปตั้งรหัสมา เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะครับ แนวทางการตั้งรหัส พินซิมล็อกนะครับเผื่อท่านไหนไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับ คลิปนี้แบบไม่ตัด หายแน่นอนนะครับ ใช้ได้แน่นอน ในอนาคตนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะเจอคลิปผมอีกสักปีหน้าอาจจะปี 65 ปี 66 นะครับ แนวทางการปลดมาอาจจะแบบต้องเปลี่ยนประยุกต์พลิกแพลงปลดกันไป ผมก็จะนำเสนอแนวทางคลิปใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ กดกระดิ่งไว้เลยนะครับ ผมจะ ทำให้ดูเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า แต่ละรุ่นมันจะปลดไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละเวอร์ชัน Android นะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับ All Android 11 ทำแบบนี้นะครับ ทำแนวทางนี้เลย แล้วก็จะมีคำถามแนวทางมาอีกนะครับ ว่าถ้าเกิดว่ามีคำถามว่า แล้วถ้าไม่ปลดวิธีนี้เราปลดวิธีไหนได้อีกนะครับ ก็ปลดผ่านคอมก็ได้นะครับ ผ่านคอมเราก็แค่เสียบสายนะครับ เพราะตัวนี้เป็น CPU MediaTek นะครับ Auto Loader มันใช้ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ที่เราไม่ใช้คอมคลิปนี้เพราะว่าเราจะทำให้แบบทุกคนได้ทำตามได้กันนะครับผม จะได้เป็นแนวทางในการทำตามฝึกฝนลองทำดูนะครับ ก็จะรอนานหน่อยนะครับ เพราะว่าเราล้างเครื่องเรา erase Data หนึ่งรอบ โอเคครับ พอตัวเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ รอบนี้เราเลือกภาษาไทยได้เลยนะครับ เราจะใช้งานเครื่องปกติแล้วอันนี้ไม่เกี่ยว เลื่อนลงมาเลือกภาษาไทย อย่างนี้ครับ กดถัดไป ภูมิภาคเราก็เลือกเป็นไทยนะครับ ถ้าเราเลือกโซนภูมิภาคอื่นนะครับ เวลาเราต่อ Wi-Fi เวลามันจะไม่ตรงนะครับ แต่ถ้าเราเลือกเป็นไทย เลือกภูมิภาคตรงนี้เป็นไทยปุ๊บหลังต่อ Wi-Fi อะไรปกตินะครับ เวลามันจะออโต้นะครับ กดถัดไปติ๊กถูกให้หมดนะครับ หน้า Wi-Fi กดข้ามได้ไหม หน้า Wi-Fi เราข้ามไปก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวเราใส่ทีหลังได้ กดข้ามหน้า Wi-Fi เลย กดต่อไปนะครับ สังเกตดูว่ามันจะต่างจากเมนูแรกนะครับ ที่ไม่สามารถข้ามหน้า Wi-Fi ได้ กดเพิ่มเติมเพิ่มเติมยอมรับนะครับ กดรหัสผ่านนะครับ กดภายหลัง อันนี้ภายหลังครับ อันนี้ถัดไปครับ บางเครื่องอาจจะต้องบังคับให้ต่อ Wi-Fi เราก็ต่อ Wi-Fi ไปนะครับ แต่เครื่องไหนข้ามได้ก็กดข้ามมานะครับ กดถัดไป อันนี้นะครับ พวกแอปตัวนี้เราสามารถโหลดทีหลังได้ใน Play Store นะครับ แอปเราก็เลือกที่แอปเราจำเป็นที่ต้องการใช้นะครับ กดข้ามไปก่อน ข้ามที่ขวามือบน โหลดทีหลังได้ใน Google Play Store เสร็จเรียบร้อยครับผม เข้าใช้งานเครื่องได้นะครับ โอเค ลองนำไปประยุกต์พลิกแพลงใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขอปิดไปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามหน่อยนะครับผม